สวัสดีครับวันนี้จะสอนวิธีการเปิด auto mute กับปิด auto นะฮะ ยี่ห้อ SRC นะฮะรุ่น 2,000 นะครับไมโครโฟนนะครับ รุ่นนี้เลยนะฮะ ตอนนี้เราเปิด auto อยู่นะฮะคือเราวางไมค์ปุ๊บ นะฮะประมาณ 3-4 วิมันจะดับนะครับ นี่ดับแล้วนะฮะเราตบปุ๊บถึงจะพูดนี่ไม่ดังนะฮะ LED ไม่ขึ้นนะฮะ LED นะฮะ เวลาปุ๊บเราจับปุ๊บจะติดนะฮะ
ฮัลโหลชิคชิคจับปุ๊บจะติดเลยนะฮะไฟขึ้นเลยฮะดังปกติ ถ้าเรา วางปุ๊บ
วางนะฮะถ้าเราวางไมค์นะฮะในกรณีเราไม่ใช้เราวางนะฮะ ประมาณ3วินะฮะไฟจะขึ้นนิดนึงจะไม่ดังแล้วนะฮะ หรือถ้าเราไม่แตะตัวไมค์จะไม่ดังนะฮะ ประมาณ3วินี่ฮะ เราแตะหัวได้นะฮะถ้าเราจับตัวไมค์ปุ๊บดังเลยนะฮะจะดังนะฮะโอเคอันนี้เป็น auto นะฮะถ้าเรากรณีว่าเราจะไม่ใช้เราจะไปเสียบขาตั้งไมค์ใช่ไหมฮะเราต้องกดตรงนี้นะฮะกดค้างนะครับ กดค้างไว้สวิตช์เปิดปิดนะฮะกดค้างไว้ฮะไม่ต้องปล่อยมือนะฮะ เรา ขึ้นมาแล้วค่อยปล่อยนะฮะ ทีนี้จะติดตลอดนะฮะ จนแบตเตอรี่หมดไปข้างนึงนะฮะจะติดตลอดนะฮะ ทีนี้จะไม่ตัดแล้วฮะจะติดตลอดกรณีที่เราใช้ขาตั้งไมค์นะฮะ เราก็เปิดเป็น อนาล็อกนะฮะอนาล็อกก็คือจะไม่ปิดจะเปิดตลอดนะครับโอเคเสร็จปุ๊บถ้าเราจะใช้ auto เราก็กดเหมือนเดิมนะฮะกดค้างนะฮะสวิตช์นะฮะ กดค้างฮะ เราจอมันดับไปแล้วก็ให้มันขึ้นมาใหม่นะฮะขึ้นมาใหม่แล้วค่อยปล่อยมือนะฮะถ้าเราปล่อยมือปุ๊บทีนี้จะเป็น auto นะฮะทิ้งไว้ประมาณ3วิ นี่ฮะ auto จบแล้วฮะปุ๊บมันจะไม่ติดนะฮะไฟจะไม่ขึ้นนะฮะ จอ LED นะฮะแถวนี้มันเป็นสัญญาณแถวนี้จะเป็น LED ว่าดังไม่ดังนะฮะจะไม่ขึ้นนะฮะถ้าเรามือจับปุ๊บนะฮะ
จะขึ้นนะฮะทดสอบ
ฮะ โอเคนะฮะทีนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ทุกคนอาจจะใช้ได้ใช้เป็นนะฮะ โอเคขอบคุณครับ